การประชุมการดำเนินการติดตามประเมินสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยและบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมดำเนินการ การติดตามประเมินสถานที่กำจัดขยะมูลฝอย และการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน เทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีรองนายกเทศมนตรี รองปลัดเทศบาล นางสิริธร จังโกฏ นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการพิเศษ สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคสิบ จังหวัดขอนแก่น นางสาวรจนาเวียงปฏิ นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ตามที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม มีนโยบายในการรณรงค์คัดแยกขยะจากต้นทาง เริ่มตั้งแต่ระดับครัวเรือน สร้างพฤติกรรม ลด คัดแยกขยะก่อนทิ้ง ช่วยลดขยะตั้งแต่ต้นทาง ตามแนวทางกระทรวงมหาดไทย เพื่อเป็นกลไกการลดปริมาณขยะอินทรีย์ในชุมชน ในการดำเนินงานและสนับสนุนการเรียนรู้จากพื้นที่ที่ประสบผลสำเร็จ และจะต้องมีการสร้างกฎระเบียบขึ้นใช้ในพื้นที่ เพื่อสร้างความสามัคคี ความมีวินัย และปลูกจิตสำนึกสาธารณะ รวมทั้งสร้างการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมลดปริมาณขยะ และสร้างแรงจูงใจในการคัดแยกขยะ เพื่อประโยชน์การคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางในระดับครัวเรือนที่ยั่งยืน สำหรับแนวทางการกำจัดขยะในเขตเทศบาลปัจจุบัน การคัดแยกขยะต้นทางในระดับครัวเรือน จัดการขยะต้นทางก่อนนำมาทิ้งในขยะเทศบาล โดยเฉพาะขยะอินทรีย์ ซึ่งมีปริมาณกว่าร้อยละห้าสิบของขยะทั้งหมด โดยให้ทุกครัวเรือนคัดแยกขยะอินทรีย์ในเขตเทศบาล แล้วจัดการในถังจัดการขยะอินทรีย์ประจำครัวเรือน กรณีไม่มีที่ฝังถังจัดการขยะอินทรีย์ ก็สามารถแยกทิ้งในถังรวมประจำชุมชนได้ ในส่วนของสถานที่กำจัดมูลฝอย เทศบาลได้วางแผนการฝังกลบมูลฝอยอีกชั้น เป็นชั้นที่ห้า ซึ่งจะสามารถรองรับมูลฝอยได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี